คานนะครับคานใช้สามคานสิบสองช่องก็ตกเข้าไปสามสิบหกตัวนะพี่น้องเนาะ ตัวนี้ก็เอาลงเที่ยวแรกเอาลงหกเลยนะวัดระยะก่อน อ่านี่ครับคาวบอยสามคานเนาะก็จะมีสามหูนะฮะสามหูสอด นะครับสอด สอดเหล็กสอดไม้ครับบางคนก็เอาเหล็กใส่นะ เหล็กใส่ก็ได้คือกันไม้ก็ได้คือกันไม้ไผ่ฮะ ส่วนหลายเขาจะเอาไปเฮ็ดอันทางเขาสวนเขาจะเอานะ ใครที่สนใจครับ inbox เข้ามาได้ครับในเพจร้านศิริพงษ์เสาปูนนะพี่น้องเนาะศิริพงษ์เสาปูนสาขาสองนะช่างอ๊อดนะครับผม ยินดีให้ตอบคำถามนะฮะตอบใช้บริการนะ สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง BNT Siripong เช่นเคยครับ จากร้านศิริพงษ์เสาปูนเฮาเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ครับผมก็ได้พาทุกท่านนะเอาเสานะเสารั้วคาวบอยนะมาส่งลูกค้า ลูกค้าพวกเราที่ใส่ตรงนี้นะครับผมใส่หน้าทาง ใส่หน้าทางตรงนี้ครับผมความยาวอยู่สามเมตรสามสิบเมตรกว่าๆนะครับ ใส่ทั้งหมดสิบสองช่องเพราะว่าเพิ่นเว้นประตูไว้นำ สิบสองช่องเว้นประตูก็สิบสองต้นแล้วก็บวกอีกสองเป็นเป็นเป็นตัวปิดนะฮะเป็นตัวปิดนะ ตอนนี้ก็เอามา เอามาแล้วครับผม ถึงหน้างานแล้วครับบริไทยต่อเราขึ้นเนาะเพราะว่า เฝ้าอยู่นะฮะ คานนะครับคานใช้สามคานสิบสองช่องก็ตกเข้าไปสามสิบหกตัวนะพี่น้องเนาะ ตัวนี้ก็เอาลงเที่ยวแรกเอาลงหกเลยนะวัดระยะก่อน นะครับ คานนี่ความยาวอยู่ที่สองเมตรห้าสิบนะฮะแต่ละช่องนะมันจะมีความยาวอยู่ที่สองเมตรห้าสิบนะครับ ก็สามารถ เอาไปคำนวณได้นะครับผมสำหรับใครที่ เอาไปอ้อมหน้าบ้านเนาะก็สวยไปอีกแบบเนาะสำหรับเสา รั้วคาวบอยนะครับผม การวางนะการวางตำแหน่งก็จะเป็นลักษณะ การวางคือวางตรงกลางเสานะพี่น้องเนาะ คือขุดเสาระยะห่างอยู่ที่สองเมตรห้าสิบคือกลางเสาเลยนะ เอาไปอีกได้ปะ อย่ามาเต่งไม่เด้อ เอาตรงๆอย่าเอียงเออนั่นละ ว่าจะคานถ้าออกได้อะ ออกได้บ่ล่ะ <laughs> เรียบร้อย เรียบร้อยเรียบร้อย โอ้โหมีความสามารถ นี่ความสามารถ ว่าแม็กมีความสามารถซาดแมวอีหลีวะ เอ้ยเก่งได้เอาเยี่ยมดู เยี่ยม นี่ <laughs> บอกแค่อย่างเงี้ยเบิดเนาะ บางคนครับบางคนเขาก็ซื้อแต่เสาไปนะพี่น้องเนาะ เอาไปเฮ็ดไอ เสาไอ้ทางเขาหัวเขาสวนไหมเอาไม้สอดไหมเอาไม้ไผ่สอดออกไหม นะครับสามคันซื้อไปหลายครับซื้อไปเฮ็ดหลายอยู่ ทางเขาสวนยางบ่อยากให้ผู้อื่นมาลุ่มล่ามมานะให้ ให้ฮู้เป็นแนวเขตแนวอย่างว่าเออเฮาเฮาห่วงไว้เฮากันไว้นะ ก็เลยต้องได้ ก็เลยต้องได้ซื้อไปนะครับมันก็ซื้อไปสองต้นบางคนก็ได้ซื้อไป นะครับ รุนแรงแถว โอเค เอาตัวต่อไปเอาขึ้นเทิงได้ปะ สองแถวขึ้นเทิงเด้อ การเสาสำคัญนะผมก็เอาสมัครเขาเจ้าก็เอาไปเฮ็ดหัวหน้าบ้านแบบนี้แหละครับ ก็มีบางเจ้าครับสี่คันนะเอาไปสี่คันแต่ว่าหาเอาแค่สองคันบนนะ สองคันล่างนี่คือสิก่ออิฐทึบเลยครับผมเป็นลักษณะของการเฮ็ดกำแพงทึบชั้นใต้แล้วก็ ข้างเทิงก็จะเป็นตัวโล่ง เป็นกำแพงโล่ง เป็นเป็ดเป็นห้าวนะสอดไปเลยนะครับ อ่าก็แล้วแต่เฮาสิดีไซน์ครับผมมันดีไซน์ได้อยู่ ถ้าตัวสี่คันนะก็ต้นละสามร้อยครับเอ่อถ้าเป็นตัวแต่เสาซื่อๆเนาะ คันก็ตัวละร้อยแปดสิบคือเก่านะครับส่งฮอดหมองฮอดเดิมคือเก่า นะครับ เอาวางให้มันได้สามคือเก่าเด้อ สามแถวคือเก่า สามแถวมาเด้อดึงเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปไกลดึงแม่งเนี่ย โอ้ยออกมาได้เอาออกมาได้ ติดเลย ใส่สูตรเก่าสูตรเดิม เออ ตาพูดออกปะ เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ เอ้า โอเค เรียบร้อย สูตรเก่าสูตรเดิม อ่านี่ครับคาวบอยสามคานเนาะก็จะมีสามหูนะฮะสามหูสอด นะครับสอด สอดเหล็กสอดไม้ครับบางคนก็เอาเหล็กใส่เด้ เหล็กใส่ก็ได้คือกันไม้ก็ได้คือกันไม้ไผ่ฮะ ส่วนหลายเขาจะเอาไปเฮ็ดอันทางเขาสวนเขาเจ้านะ เอาลงถึกมองอันนั้นเด้อมองพักอันนั้นเด้อ เอาบ่ถึก อันนั้นนะเห็นบ่ เห็นไหมมันที่ถึกมองหูโพด ถึงให้มันรับน้ำหนักมองที่รับน้ำหนักคือมองสิบ่มีหู เอา ออกได้อยู่หรอวะ ครับสามคานครับพี่น้องตัวนี้สามคาน ตัวนี้ก็ต้นละสองร้อยหกสิบบาทนะขายเอ้ยประมาณสองร้อยแปดสิบนะตัวนี้ ถ้าสองคันน่ะจังสองร้อยหกสิบ นะครับสี่คันต้นละสามร้อยครับขายเหล็กที่ใช้หลอดเป็นเหล็กสองหุนนะเหล็กหกมิลนะผม เหล็กหกมิลเหล็กสองหุนนะในราคาประหยัดย่อมเยา เพราะว่า ไม่ต้องจะเป็นต้องเอาเหล็กสามเหล็กใหญ่นะเพราะมันแค่ตั้งตัวของมันเองนะพี่น้องนะเสาหัวนะ เสารั้วลวดหนามรั้วอะไรก็แล้วแต่นะนอกจากจะเป็นรั้วกำแพงกันดินนะต้องใส่เหล็กใหญ่ ถ้าเป็นรั้วตั้งซื่อๆโคโลเคเลของมันเนี่ยคือ ใส่เหล็กสองหุนนะได้นะเพราะมีปัญหาครับผม ใครที่สนใจครับ inbox เข้ามาได้ครับในเพจร้านศิริพงษ์เสาปูนนะพี่น้องเนาะศิริพงษ์เสาปูนสาขาสองนะช่างอ๊อดนะครับผม ยินดีให้ตอบคำถามนะฮะตอบใช้บริการนะ แต่ว่าถ้าอยู่นอกจังหวัดต่างจังหวัดก็คงจะส่งให้บ่ได้เด้อพี่น้องเด้อแค่ให้ได้อยู่เจ้าเข้ามาเอาเองนะเจ้าถ้าเจ้าอยากได้นะ หลายหลายหลายคนหลายถามครับผมถามเข้ามาว่า ต่างจังหวัดส่งบ่นะฮะ ฮอดกรุงเทพฮอดภาคใต้อยู่เด้ ไอ้ทักเฟซมานะ แถวภาคใต้แถวไอ้เดี๋ยวสุราษฎร์นะสงขลาพวกเนี่ย ทักมาโอ้ ซื้อท่อนะซื้อท่อซื้อเสาเนี่ยแต่ว่า ผมทำให้ไม่ได้นะครับเพราะว่ามันมันอยู่ไกลทำให้อยู่แต่ว่าเราไม่สามารถเอาไปส่งให้ได้ หรือจะหารถมาจ้างเอาก็ เอาไปไม่ได้ บ่แม่นบ่เอาไปไม่ได้มันบ่คุ้มราคาบ่คุ้มราคาขนส่ง ราคาขนส่งมันแพงกว่าค่าเสาพุ่นลางเทื่อนะ นะครับ บ่คุ้มกันเนาะ ก็ให้พิจารณาเบิ่งหาเบิ่งเอาแถวนั้นล่ะไปเบิ่งเป็นแนวทางก็ได้ถ้ามันบ่ได้อีหลีเนาะพี่น้องเนาะ เป็นหยังก็เอา ปลดออกก็ไปหยังปลดออกก็ไปหยัง เออปลดออกแล้วรูดรูดรูด รูดซ้ายรูดขวา ออกบ่ ปึ๊บโอเค ครับผมหลายหลายที่ครับมาให้ไปส่งให้แต่ก็ส่งให้บ่ได้เฮ็ดส่งให้บ่ได้ นะครับ ก็อยากได้อยู่เงินฮะแต่ว่าหามันจังไดล่ะมันอยู่ไกลเนาะ ก็คือชุดนี้เนาะพี่น้องเนาะเอามาเบิดเบิดเบิดรถนี่เบิดคันนี่นะเบิดลาเบิด เบิดซุ่มนี่นะอ้อมสามสิบกว่าเมตรนี่ ตกเข้าไปอยู่หมื่นกว่าบาทนะหนึ่งหมื่นกับอีกสี่ร้อยนะฮะหนึ่งหมื่นสี่ร้อยกว่าบาท หนึ่งหมื่นสี่ร้อยเป๊ะเลยล่ะครับ ครับมานี่ค่าขนส่งถ้าเขาสิเอาจ้างรถหกล้อรถเข็นเด้เอาไปส่ง ถ้าว่ารถกระบะก็ได้อยู่ดอกว่าแต่หาก ไปส่งไกลมันก็คิดค่าน้ำมันเนาะเที่ยวละเป็นหมื่นผลลังเทื่อนะถ้าส่งแถวไกลๆนะลงกรุงเทพนะ นะครับมันก็สิคุ้มค่าน้ำหนักค่าขนส่งเขาบ่นะ มันสิคุ้มบ่นะคุ้มกับค่าที่เราต้องเสียเงินเป็นสองเท่าเนี่ย เสียเงินค่าเสาเป็นหมื่นแล้วยังมาอันจ้างจ้างรถขนส่งอีกหมื่น ปากันไปสองหมื่นกว่าบาท สามารถอ้อมเฮ็ดถ้าซื้อแถวนั้นก็สามารถอ้อมไปหัวคาวบอยได้หกสิบเมตรนะ เอาไปเป็นทางเลือกครับพิจารณาเบิ่งเนาะเพราะว่า ถ้าผู้ใดอยาก เอา ใกล้ๆทางใดก็สะดวกเอาทางใดก็เอาทางนั้นนะครับผม นะครับของผมก็เป็นแนวทางให้เบิ่งนะเป็นหลักเกณฑ์หลักการให้เบิ่งซื่อๆนะพี่น้องเนาะ ฮะโอเคครับผม ก็ลงให้เพิ่นเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมเสาสิบสี่ต้นนะฮะเป็นสิบสองชุดบวกอีกสองต้นนะฮะเป็นเสาประตู แล้วก็คานนะฮะคานสิบสองชุดมันสามคาน สามคูณสิบสองไปสามสิบหก สามสิบหกตัวนะพี่น้องเนาะ ก็เอามาลงให้ลูกค้าแล้วเช็คความละเอียดเรียบร้อยนะครับผม นะครับให้ลูกค้าเช็คครับสินค้าครับผมถ้ามันมีการแตกการหักการเล่าสามารถเอาไปเคลมคืนร้านได้นะพี่น้องเนาะเพราะว่าเฮาก็บริการ ทุกระดับนะให้เกิดความประทับใจทั้งสองฝ่ายครับทั้ง คนขายและก็ทั้งคนซื้อนะพี่น้องเนาะ เฮาสิมาอักแอบบ่ได้เด้พี่น้องเอ้ย ตรงไหนเล่าเฮาก็แจ้งลูกค้านะถ้ามันเล่ามันหยังให้เอาไปคืนเด้อนะถ้าเราเกิดจากการขนส่งนะ ถ้าเกิดจากการที่ลูกค้าเฮ็ดเองนี่ก็เราทางเฮาบ่รับผิดชอบเด้เพราะว่ามันวิดจากมือเฮาไปแล้วนี่คือจังซี่ มาเช็คเบิ่งอ่าตัวใด ยังบ่เคลื่อนย้ายจังซี่หรือสิเอาหรือตอนที่กำลังสิเอาไปเฮ็ดจังซี่ มายกเบิ่งเอ้ามันคือหักอ้าวก็เอามาเปลี่ยนได้ครับผมบ่ได้อะไรมากมายนะพี่น้องนะ เอาลูกค้าเป็นหลักนะพี่น้องนะบ่ต้องมาดราม่าอีหยังมากมายนะครับผม นี่ครับก็ประมาณนี้ครับพี่น้องนะ กาโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ ก็คงสิมีเพียงเท่านี้แหละครับผม ก็สำหรับใครครับสนใจครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ไว้นะด้วยครับเด้อสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ